เก่านอกเช็คทั้งคันสไตล์ตัวจริงที่นี่ที่รับช.ด่านช้างกรุ๊ป โอ้ยเสียงเทอร์โบเร้าใจจริงๆ
สวัสดีครับพบกับช.ด่านช้างกรุ๊ปครับตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับเราอยู่ที่บริษัทช.ด่านช้างนวกิจจำกัดครับเห็นข้างหลังผมไหมครับ ผมหลบให้ดูเลย รถไถเก่านอกเช็คทั้งคันสไตล์ช.ด่านช้างกรุ๊ปตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับ8340ครับเก่านอกเช็คทั้งคันนะครับ ก่อนที่เราจะไป ดูรอบๆคันเรามารู้สเปคคันนี้กันก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับและตอนท้ายผมจะมาวิ่งรถคันนี้ให้ดูว่ามันแรงขนาดไหนนะครับ อันดับแรกเลยเป็นคานหน้าคาราโลครับคันนี้รุ่นนี้ คานหน้า 40 จะเป็นคานหน้าคาราโล5น็อตนะครับ8340 จะเป็น4สูบ6สูบนะไม่ใช่4สูบ6สูบครับมาดูใกล้ๆกันจะเป็นปั๊มเฮด นี่ฮะ นี่3นี่ หัวฉีด3เส้น1 2 3แล้วก็อีกฝั่งครับ1 2 3ก็เป็น6สูบแบบปั๊มเฮดนะฮะ แล้วเครื่องแบบนี้เขาเรียกว่าเครื่อง Power Star ครับ และ8340พิเศษอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ มันมีเทอร์โบด้วยครับ125แรงมาครับเดี๋ยวผมเปิด ให้ดูฮะ นี่ครับเทอร์โบอยู่ด้านนี้ฮะ เห็นไหมเอ่ย เทอร์โบครับเทอร์โบก็ต้องเช็คใหม่ด้วยนะครับ เช็คใหม่ทั้งคันหรือเช็คตั้งแต่คันหน้าเครื่องเกียร์ท้ายนะฮะ เช็ค พร้อมให้ใหม่หมดเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเครื่องเนี่ยก็ต้องรื้อใหม่หมดเลยนะครับ เครื่องเนี่ยรื้อใหม่หมดเลยเดี๋ยวมาดูกันครับว่าไอ้ที่เครื่องมารื้อใหม่หมดอะเป็นยังไงนะครับ และข้อเหวี่ยงอะมันไซส์ขนาดไหน
อันนี้เครื่องฟิตใหม่รุ่น 8340 ครับจะเป็นเซ็ตเป็นเทอร์โบนะครับ นี่ปอกเราตีใหม่ให้หมดฮะ ทุกลูกครับ6ลูกเลย ลูกต่อลูกครับ
ชาร์ป ต้องใส่เป็นของ standard เท่านั้นของแท้นี่ฮะ นี่ไหมครับ standard ครับ New Holland ครับ เตรียมฟิตเครื่องฮะ8340 รุ่นเทอร์โบครับ
เครื่องเก่านอกตัวเต็มเก่านอก เช็คทางคณะนี้ตัวเครื่อง8340ตัวเต็มนะครับ นี่ ข้อเหวี่ยงจะเป็น standard จะเป็นข้อ5นะครับเห็นเลขไหมเอ่ย นี่ครับ
นี่ดูภายในฮะ เก่านอก ฟิตเครื่องใหม่ จะเป็นแบบนี้นะครับ มาดูรอบๆคันนะครับ ก็เดี๋ยวมียางใหม่นะครับถ้า6สูบเราจะใส่ยางไซส์ 14.9 24 ครับ ยางหลังจะเป็นขอบ 34 ครับ นี่จ้าบไหมครับ ลูกค้าขอเวทสีแดงเราจัดให้ครับ ข้างละ2ก้อนรวมทั้งหมดเป็น4ก้อนครับ เวทล้อหลังกันล้อฟรีนะครับ ก่อนอื่นที่ผมจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมจะบอกไว้ก่อนคันนี้เป็นเกียร์ 12 คูณ 12 หรือเป็นเกียร์ธรรมดา ไม่ใช่เกียร์ไฟฟ้านะครับ ดูง่ายๆเลยฮะ ดู กองไฮดรอลิกครับ มันจะมีแค่ลูกเดียวเท่านั้น ถ้าเป็นเกียร์ไฟฟ้าเนี่ย มันจะมีมากกว่า 1 ลูกครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ 16 หรือเกียร์ 24 กองมันจะมีมากกว่า 1 ลูกครับ ถ้าไม่ใช่เกียร์ไฟฟ้า มันจะมีเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้น เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนว่าเกียร์ 12 เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายก่อนฮะ นี่ลูกค้าเอาผ่านบุกเบิกครับ ผ่าน 4 เพราะคันนี้มัน 125 แรงม้าไหวอยู่แล้ว และลูกค้าจัดไปครับ กระบอกช่วยยกสองข้าง จัดเต็มไปเลยฮะ คันนี้ แน่นอนครับ คันนี้ติดคอมแอร์ใหม่ครับ ติดฟรีไม่พร้อม แล้วก็มีแปลงกรองด้วย กรองเปียกลูกใหญ่นะครับ มาเดี๋ยวมาชมภายใน ตู้แอร์กัน แล้วก็เกียร์ 12 ที่ผมบอกหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ ไม่ใช่เกียร์ไฟฟ้านะครับ เขาเรียกว่าเกียร์ข้างหรือว่าเกียร์ synchro shuttle นั่นเอง มาชมภายในเก่านอกเช็คข้างคันกันครับ ดูครับ เบาะใหม่ กูให้ใหม่เช็คให้ใหม่ครับ เรือนไมล์ต้องใส่ของแท้ให้เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันฟิตใหม่ทั้งคันต้องใส่เรือนไมล์ของแท้รุ่น 40 เท่านั้นนะครับ พาขึ้นไปดูเกียร์ 12 คูณ 12 เป็นยังไงครับ เกียร์ 12 คูณ 12 ก็คืออันดับแรกคือมันจะมี 4 เกียร์ 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็มี 3 ระดับ 1 2 3 หรือ low medium high นั่นเองครับ 4 คูณ 3 เท่ากับ 12 นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายสุดนะฮะ มีตัว F กับตัว R ตัว F ก็คือ forward ก็คือเดินหน้า R ก็คือ reverse คือถอยหลังนั่นเองนะครับ ก็ ทำให้เป็นเกียร์ 12 คูณ 12 เดินหน้า 12 เกียร์ ถอยหลัง 12 เกียร์นั่นเองครับ ลงมาแล้วครับ มาดูชมความงามรอบๆอีกสักครั้งหนึ่งฮะ นี่ แน่นอนใบมีดก็ต้องจัดเต็มไปใบมีดเป็นใบมีด 8 ฟุตครับ แล้วก็กระจังหน้าพร้อมเห็นไหมครับ เขียนว่าอะไร ช.ด่านช้างนวกิจตามป้ายนั้นเลยครับ ช.ด่านช้างนวกิจจำกัด ช.ด่านช้าง กรุ๊ปตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงเครื่องเก่านอกเช็คทั้งคันที่มีเทอร์โบ 125 แรงม้าสำหรับรุ่น 8340 เป็นยังไงมาชมกันครับ เดี๋ยวช่างจะติดเครื่องให้ดูครับ 8340 เก่านอกเช็คทั้งคัน แอร์เย็นไหมครับเนี่ย โอ้ ฟินเลยครับแอร์เย็น อ้าวเครื่องเทอร์โบครับ 8340 แจ่มมากจริงๆยอดมากครับ 8340 เครื่องฟิตใหม่เทอร์โบ 125 แรงม้า นี่ยกห่าง4ครับ อันนี้มีกระบอกช่วยยก2ข้างครับ ยกขึ้นยกลงสบายสบายครับ แบบ smooth smooth กันเลย 8340 ครับ เสียงเร้าใจจริงๆ มาแล้วครับมาแล้ว 8340 เก่านอกเช็คทั้งคันสไตล์ตัวจริงที่นี่ที่นะครับ ช.ด่านช้าง กรุ๊ป นี่ครับ เก่านอกเช็คทั้งคันของเรา 8340 125 แรงม้า6สูบนะครับ เครื่องเทอร์โบ เป็นไงครับ เก่านอก เช็คทั้งคัน โอ้ยเสียงเทอร์โบเร้าใจจริงๆ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับ ช.ด่านช้าง กรุ๊ปครับ
ยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยครับ แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพิ่มเติม เพื่อที่จะทำคลิปใหม่ๆ ให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก ช.ด่านช้าง กรุ๊ป ตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับ